โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม HON นะครับ ในโหมด rank ซี เอ็ม กับ Hero Pebbles นั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์นะครับ กดคนเดียวหรือว่า solo rank นะฮะ เป็นเป๊ปเลนกลาง ผมไม่ได้เล่นเป๊ปมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าในเกมนี้แทงไม่เยอะหรอกแต่ว่า อุ้ยแทงเยอะว่ะ ตัวสเต็งมันเยอะครับ ถ้าของนำหน่อยน่าจะสบายอยู่มั้ง
Lock in place. Just for the very first time.
เขาหันกลับมาทำไมอ่ะ เพออุตส่าห์มารับ รุ่นล่างปะเนี่ย รุ่นบนรุ่นจริง ฝั่งนู้นมีใครฟาร์มไหม
บนหายหนึ่งตัวนะครับ เพอหาย
ร่างนี้ผมไม่ค่อยเล่นน่ะ
เรายืนคนเดียวไปเลย
มันไม่ค่อยเท่อะ ผมไปตัดรุนบนก่อน Illusion ข้างบนได้ปะเนี่ย น่าจะได้แหละ
อ้าว โอ้เอ้ยแล้วก็เดินมา เออมาไม่อยู่ เดินมาอีกมาหมด ขอเวลกลางแป๊บนึงไม่ไหว
โดนแล้ว
Your building is getting hit by a ship.
ศัตรูหายไป
ได้ป้อมบนอะ
The Hellborn have destroyed a Legion Tower.
โอเคครับผมใกล้ได้ พี เค แล้ว ผมกลับบ้านก่อน ผมไม่ดองตังนะ ซื้ออะไรได้ก็ซื้อไปเลยนะครับ ฮีโร่ฝั่งนู้นมันแทงเยอะผมก็คงจะ พี เค เจาะเวทนั่นแหละ ตามด้วยคาถาฟ้าลินติแมทเมดน่าจะโอเค บนแตกเร็วอ่ะเราสบายแล้วไม่ต้องวิ่งบนนะทีนี้ก็คือวิ่งล่างอย่างเดียวละ
รอพี่เป๊ปอะรอพี่เป๊ปอะพี่เป๊ปกำลัง
รอพี่เป๊ปมา พี่เป๊ปมาแล้วน้อง
What's my name?
โอ้ย เป็นที่อะไรกับร่างวะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมึงต้องบอกว่าเป็นเที่ยอะไรกับกูมึงต้องพูดอย่างนี้
รีเจน น่าจะได้ป้อมกลางด้วยมั้งเนี่ย
ไอ้เหี้ยมาทีมาสามมาสี่ เออเดินกลางแม่งเลยไป
Say my name.
ผมก็รอเติมนั่นแหละนะ ผมเข้าหลังลึกไปปะวะ
เรียกสปอลิก้าเห็น
Yo, your building is getting hit by destroyed the Legion Tower. Regeneration. One bad double D mother.
ผมว่าเกมเร็วแน่เลยวะ โอเคครับได้ พี เค แล้ว
They got you.
รอชุบนะ
เฮ้ยเฮียไม่ตีกู
ชุบได้ปะเนี่ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ยก็ไม่ได้ โอ้ย
ได้อยู่มั้งนินฟรี
The Hellborn have
โอ้ย
ไอ้เฮียเขาเป็นอะไรกับมึงวะ
What you gonna do about it?
เฮ้ยผมออกมือช็อตมาฟาร์มนะเพื่อน
ตามบาย โอ้โหเผาแรงจริง
Invisibility.
โคนอสมือฟาร์ม เมื่อกี้โคนอสโดมผมอ่ะ
The juice is loose.
โอ้โหเบฟกรระเบิดอย่างสวย ตายอยู่ดีวะ
โอ้ยช่วงเวลา
What's my name? Spiffy. What you gonna do about it?
หลบมุมนี้น่าจะไม่เห็นมั้ง ไม่ชัวร์วะ
Say my name. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เป๊ปถ้า พีเคเร็วนี่ผมบอกเลยเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ
Illusion.
มันเล่นสบายอ่ะ
Hi, my name is Pebbles. I'll be your exterminator today. Gangway.
ผมว่าคนน้อยมาฟาร์มบนแน่เลยว่ะ
ด้านไหนด้านบนไป
หวอนแป๊บ
Gangway.
Now then. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ล่างล่างล่างพวก
ดันยับยับไป
Righto. They got your girls.
Oh, this thing goes really, really fast.
เสียดายให้เบฟกอร์อันติไปแล้ว
Sweet cutback.
น็อตดันต่อปะ เนี่ย
Yo, your building is getting hit by shit.
เขารู้แหละว่าผมมา ก็ไม่เป็นไรอะผมกลับมาฟาร์มบน
Regeneration.
ต้องเล่นแท็บเล็ตว่ะ
Setting course now. On my way.
ผมไม่เปลี่ยนสีรองเท้าแล้วนะ
Setting course now.
ผมชอบยึกอะเวลาเปลี่ยนสีรองเท้า
On my way. Aye, aye.
เอาลูกน้องไปตีเลยเดี๋ยวนิดเดียว
ซ้อนละเป๊ป
ได้อยู่มั้ง
ได้ปะได้ปะ
หลบไปหลบไปเดี๋ยวชุบ
พี่กูโดนสตันตายเลยเหรอวะ แรงชิบหาย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Hang on!
ผมขึ้น พี เค แล้ว
Setting course now. Try that again later.
เกมนี้มีฟินนะแต่ฟินบอกว่าต้มมาม่าดีกว่าฮะ
On my way. Aye, aye.
ไอคอนวะ
Illusion.
โอ้โหโดนอีก
เดี๋ยวได้
ไอ้สัสหนีไม่รอด
ไล่ไปไล่ไป โอ้โห จบแล้วเงี้ย สุดๆรู้เยอะจริงๆทีมงานคุณภาพ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่น่ารอดว่ะ ผมคอมโบวืดไปแล้ว
กูซ้อนแล้วเพื่อนซ้อนแล้วเพื่อน สวย
เออ สวยจัด
รีบไอ้เหี้ยนี่ที่มัน เอ็นอยู่แล้ว
ไอ้ฟินจริงๆมาเล่นดีๆก็จบนานแล้วนะเพื่อน ไม่ติดฟาร์มไม่ติดตลกเนี่ย
ไหวเพื่อนกูเป็น carry พวกมึงได้อยู่หรอก
อยากออกก็ปล่อยเขาออกไป ไม่ไหวแล้วอ่ะหลอดเป็นการเวท รองเท้าก่ออีก ผมต้องดักโคดงโคนอสเนี่ย
อย่างนั้นผมออกสเปลตัดเลือดตัวตัวแท็ก
มารับหน่อยดิ ไม่ต้องละตายละ รอมาชุบอะเดินไปชุบได้ปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวย่องไป
เอาหลอดด้วยเนี่ย
กันบนอยู่นะไม่ได้ไปนะ
It's time to take out the demon trash.
What you gonna do about it?
ฟินเอ้ยพี่ชาย
มึงยังจะฟาร์มอยู่เหรอ
Eradicate this
ต้องรีบจบแล้วช่างแอร์มาแล้ว
อะไรนะไอ้ฟินบอกว่าอะไรนะ
โอ้เจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ได้ยินเป็นช่างแอร์เลยวะ
Spank that monkey.
เพราะผมคุยกับพี่ป้าเขาบอกว่าช่างแอร์มาแล้ว
รอก่อนรอก่อน
ผมกำลังจะไปซ่อม จบดีกว่าไป
เล่น
บวกไป
เล่นกลางก็ได้มั้งรอเลยอย่าตายอ่ะเล่นรีบอ่ะ เล่นกลางหน่อยไปรอผมเกิดพอดีอ่ะ
พอดีผมต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวจะติดตาม
มันไม่มีป้อมมันง่ายกว่า
โดนแล้วซ้อนไปดิ
จะเอาเดียวเอ้ย
เอาไงช้อนเลยเหรอวะ
ไอตัวแทงตาย
เยอะอะไปก็ตาย
โคตรถึกอะไอ้เหี้ย
ฝึกดิเป๊ปอยู่อีกตัวหนึ่งอะน่าจะ
พอไม่ได้นะเดลิฟไม่อยู่
ต้องรออะ
ก็รออีกนะ
รอกระทาฟ้าด้วยสองร้อย
หลอดไม่มีความถึกเลยนะ
ไม่รู้ว่าออกมาตัดเลือดกันแล้วอะออกสเปลแล้ว
มันโดนนี่เองมันโดน skill เรื่อยๆ
ถ้าฟ้ามามันจะเล่นง่ายกว่านี้โลกให้เพื่อนได้
มี บวกไหวนะ
ไม่มี skill ถอยก่อน
รอต้องรอเพื่อนอะ
จะรอไหมบอกไหนบอกจะรอรอรอดิ
ดันไหนดันกลางเลยไหม
กลางเลยจบเลย
กลางดิมาดิ
เนี่ยยี่สิบนาทีจบก็เร็วแล้ว
จริงๆจะจบไม่นานแล้วถ้านายไม่ติดตลกไปฟาร์มป่า
เออมันไม่ตื่นเต้นอ่ะ
เอาเที่ยมาได้เที่ย
ไปไปไป
ไล่เลยไล่เลย เดี๋ยวรวบให้
Double damage.
โอ้โหจะเอาอยู่บ้าน
ตัวซับตัวซับ
ตะกี้มุมมันดีนะเว้ยแต่ว่า
The juice is loose.
เขาเดินถอยออกแล้วจังหวะที่ผมจะเข้าอ่ะ
A Legion barracks has been destroyed.
เลนล่างต่อ
Legion
ถ้าไม่มาจากไหนแล้วนะ
ปะหวานไหม
barracks has been destroyed.
เหลือนิดเดียว
นิดเดียว <laughs> ไม่นิดนะอย่างเงี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower. A Legion barracks has been destroyed.
ว้า
A Legion barracks has been destroyed.
บนไหมอีกรอบไหม
Your exterminator today.
มีคลิปสองคนนี้ โอ้อุตส่าห์ใส่สายฟ้าให้คลิป
Invisibility.
เลือกคนนั้นเล็งซินแล้ว
Was well made.
จี จี ครับ
Your girls.
โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ ผิดพลาดยังไงผมก็ขอโทษด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บายแล้วครับ
Destroyed.
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。